พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่ยี่สิบห้าจากวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายอัปปทาน อรรถกถาพุทธวรรคที่หนึ่ง สันติเกนิทานคถา ว่าด้วยพระบรมศาสดาเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงโปรดปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์เห็นพระตถาคตเสด็จมาแต่ไกล ได้กระทำกติกากันว่า นี้แน่อาวุโสทั้งหลาย พระสมณโคดมนี้เวียนมาเพื่อความเป็นผู้มักมากในปัจจัย มีร่างกายสมบูรณ์ มีอินทรีย์ผ่องใส มีวรรณะดุจทอง กำลังเสด็จมา พวกเราจักไม่ทำสามีจิกรรม มีการไหว้เป็นต้น แก่พระสมณโคดมนี้ แต่เธอประสูติในตระกูลใหญ่ ย่อมควรจัดอาสนะไว้ ด้วยเหตุนั้น พวกเราปูลาดเพียงอาสนะไว้เพื่อเธอ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรำพึงว่า ภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านี้ คิดกันอย่างไรหนอ ก็ได้ทราบวาระจิตด้วยพระญาณ อันสามารถทรงทราบอาจาระแห่งจิตของชาวโลก พร้อมทั้งเทวโลก ลำดับนั้น พระองค์จึงทรงประมวลเมตตาจิต อันสามารถแผ่ไปด้วยอำนาจการแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ในเทวดาและมนุษย์ทั้งมวล แล้วทรงแผ่เมตตาจิตไปในพระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น ด้วยอำนาจการแผ่โดยเจาะจง พระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น อันพระผู้มีพระภาคเจ้าให้สัมผัสด้วยเมตตาจิตแล้ว เมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จเข้าไปใกล้ ไม่อาจดำรงอยู่ตามกติกาของตน ได้พากันลุกขึ้น ทำกิจทั้งปวง มีการอภิวาทเป็นต้น แต่ ไม่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงร้องเรียกพระองค์โดยพระนาม และโดยวาทาว่า อาวุโสทั้งสิ้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้พระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น รู้ว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า โดยพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่าเรียกตถาคตโดยชื่อ และโดยวาทาว่า อาวุโส เลย ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ดังนี้ แล้วประทับนั่งบนพุทธอาฏอันประเสริฐที่ปูลาดไว้ เมื่อประจวบกับดาวนักษัตรแห่งเดือนแปดหลังกำลังดำเนินไป อันพรหมสิบแปดโกฏห้อมล้อมแล้ว จึงตรัสเรียกพระเถระปัญจวัคคีย์มา ทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอันยอดเยี่ยมเพลิดเพลิวด้วยญาณหก มีวนรอบสามมีอาการสิบสองบรรดาพระเถระปัญจวัคคีย์เหล่านั้นพระโกณฑัญญเถระส่งญาณไปตามกระแสแห่งเทศนา ในเวลาจบพระสูตรก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลพร้อมกับพรหมสิบแปดโกฏ พระศาสดาทรงเข้าจำพรรษาอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้นนั่นเอง ในวันรุ่งขึ้นประทับนั่งทรงโอวาทพระวัปปะเถระอยู่ในวิหารนั้นแล พระเถระที่เหลือทั้งสี่รูปเที่ยวบิณฑบาตในเวลาเช้านั้นเองพระวัปปะเถระก็บรรลุพระโสดาปัตติผล โดยวิธีนี้นั้นแล ทรงให้พระเถระทั้งหมดดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล คือวันรุ่งขึ้นให้พระภัททิยเถระบรรลุ วันรุ่งขึ้นให้พระมหานามเถระบรรลุ วันรุ่งขึ้นให้พระอัสสชิเถระบรรลุ ครั้นในดิถีที่ห้าแห่งปัก ให้พระเถระทั้งห้าประชุมกันแล้วทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรในเวลาจบเทศนาพระเถระทั้งห้าดำรงอยู่ในพระอรหันต์ ครั้งนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของยสกุลบุตร ตรัสเรียกเขาผู้เบื่อหน่ายละเรือนออกไปในตอนกลางคืนว่า มานี้เถิดยสะ ทรงให้เขาดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล ในตอนกลางคืนนั่นแหละ แล้วให้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ในวันรุ่งขึ้น แล้วทรงให้ชนห้าสิบสี่คนแม้อื่นอีก ผู้เป็นสหายของพระยสะนั้นบรรพชา ด้วยเอหิภิกขุบรรพชาแล้วทรงให้บรรลุพระอรหันต์ ก็เมื่อพระอรหันต์หกสิบเอ็ดองค์เกิดขึ้นในโลกด้วยประการอย่างนี้แล้ว พระศาสดาทรงออกพรรษาปวารณาแล้วทรงส่งภิกษุหกสิบรูปไปในทิศทั้งหลาย ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปดังนี้เป็นต้น ส่วนพระองค์เสด็จไปยังอุรุเวลาประเทศ ในระหว่างทางทรงแนะนำภัททวัคคีกุมารสามสิบคนในชัดป่าฝ้าย บรรดาภัททวัคคีกุมารเหล่านั้น คนสุดท้ายเขาทั้งหมดได้เป็นพระโสดาบัน คนเหนือกว่าเขาทั้งหมดได้เป็นพระอนาคามี พระองค์ทรงให้ภัททวัคคีกุมารทั้งหมดแม้นั้นบรรพชา ด้วยความเป็นเอหิภิกขุเหมือนกัน แล้วทรงส่งไปในทิศทั้งหลาย แล้วพระองค์เสด็จถึงอุรุเวลาประเทศ ทรงแสดงปาฏิหาริย์ สามพันห้าร้อย ปาฏิหาริย์ ทรงแนะนำชฎิลสามพี่น้อง มีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น มีชฎิลหนึ่งพันเป็นบริวาร ทรงให้บรรพชาด้วยความเป็นเอหิภิกขุแล้ว ให้นั่งที่ขยาศีสะประเทศ ให้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ ด้วยอาทิตตปริยายเทศนา อันพระอรหันต์หนึ่งพันองค์ห้อมล้อม แล้วได้เสด็จไปยังอุทยานลัทธิวัน ณ ชานพระนครราชคฤห์ โดยพระประสงค์ว่า จักทรงเปลื้องปฏิญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาทรงสดับข่าว จากสำนักของนายอุยยานบาลว่า พระศาสดาเสด็จมา จึงทรงห้อมล้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีสิบสองนหุต ในวงเล็บคือสิบสองหมื่น เสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทรงซบพระเศียรลงที่พระบาทของพระตถาคต อันมีฝ่าพระบาทวิจิตรด้วยลายจักร กำลังเปล่งรัศมีสุกสกาวขึ้น ประดุจเพดานอันดาษด้วยแผ่นทองคำ แล้วประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง พร้อมทั้งบริษัท ลำดับนั้น พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า พระมหาสมณะ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระอุรุเวลกัสสปะ หรือว่าพระอุรุเวลกัสสปะ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความปริวิตกแห่งใจ ของพราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นด้วยพระหทัยจึงตรัสกับพระอุรุเวลกัสสปะ ด้วยพระคาถาว่า ดูก่อนกัสสปะ เธออยู่ในตำบลอุรุเวลามานาน สู้ผอม เพราะกำลังพรต เป็นผู้กล่าวสอนประชาชน เห็นโทษอะไรหรือ จึงละไปเสีย เราถามเนื้อความนี้กะเธอ อย่างไรเธอจึงละการบูชาไฟเสียเล่า ฝ่ายพระเถระก็ทราบความประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงกล่าวคาถานี้ว่า ยันทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญ รูป เสียง กลิ่น รส ที่น่าใคร่ และหญิงทั้งหลาย ข้าพระองค์รู้ว่า นี้เป็นมลทินในอุปธิทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงและการบูชาดังนี้ เพื่อจะประกาศความที่ตนเป็นสาวก จึงซบศีรษะลงที่หลังพระบาทของพระตถาคต แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก ดังนี้แล้วเหาะขึ้นสู่เวหาสเจ็ดครั้ง คือหนึ่งชั่วลำตาล สองชั่วลำตาล สามชั่วลำตาล จนกระทั่งประมาณเจ็ดชั่วลำตาล แล้วลงมาถวายบังคมพระตถาคต แล้วนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง มหาชนได้เห็นปาฏิหาริย์ดังนั้น จึงกล่าวเฉพาะคาถาสรรเสริญพระคุณของพระศาสดาเท่านั้นว่า น่าอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าทรงมีอานุภาพมาก เพราะแม้พระอุรุเวลกัสสปะ ชื่อว่าผู้มีทิฏฐิจัดอย่างนี้ สำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ ก็ถูกพระตถาคตทรมาน ทำลายข่ายคือทิฏฐิเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราไม่ได้ทรมานอุรุเวลกัสสปะ แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตกาล อุรุเวลกัสสปะนี้ เราก็ได้ทรมานแล้ว เพราะเหตุเกิดเรื่องนี้ขึ้น จึงตรัสมหานารถกัสสปะชาดก แล้วทรงประกาศสัจจะสี่ พระราชาพร้อมกับบริวารสิบเอ็ดนหุต ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล บริวารหนึ่งนหุตประกาศความเป็นอุบาสก พระราชาประทับนั่งอยู่ในสำนักของพระศาสดานั้นเอง ทรงประกาศความสบายพระทัยห้าประการแล้ว ทรงถึงสรณะ ทรงนิมนต์เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้ แล้วเสด็จลุกขึ้นจากอาสน์ กระทำประทักษิณพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เสด็จหลีกไป วันรุ่งขึ้น พวกชนชาวเมืองราชคฤห์ทั้งสิ้น นับได้สิบแปดโกฏ ทั้งที่ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เมื่อวันวาน กับทั้งที่ไม่ได้เห็น ต่างมีความประสงค์จะเห็นพระตถาคต จึงพากันจากเมืองราชคฤห์ ไปยังลัทธิวันอุทยาน แต่เช้าตรู่ หนทางสามคาวุต ไม่พอจะเดิน ลัทธิวันอุทยานทั้งสิ้นแน่นขนาด มหาชนแม้เห็นพระอัตภาพ อันมีความงามเลิศแห่งพระรูปโฉมของพระทศพล ก็ไม่อาจกระทำให้อิ่ม นี้ชื่อว่าภูมิของการพรรณนา จริงอยู่ในฐานะเห็นปานนี้ พึงพรรณนาความสง่าแห่งพระรูปกายแม้ทั้งหมด อันมีประเภทแห่งพระลักษณะ และพระอนุพยัญชนะเป็นต้น ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่ออุทยานและทางเดินแน่นขนาด ด้วยมหาชนผู้จะดูพระสรีระของพระทศพล อันถึงความงามเลิศด้วยพระรูปโฉมอย่างนี้ แม้ภิกษุรูปเดียวก็ไม่มีโอกาสออกไปได้ ในว่าวันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะต้องขาดพระกรยาหาร เพราะฉะนั้นอาสนะที่ท้าวสักกะประทับนั่ง จึงแสดงอาการร้อน อันมีเหตุให้รู้ว่าข้อนั้นอย่าได้มีเลย ท้าวสักกะทรงรำพึงดู รู้เหตุนั้นแล้ว จึงนิรมิตเพศเป็นมานพน้อย กล่าวคำสดุดีอันประกอบด้วย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เสด็จลงเบื้องพระพักตร์ของพระทศพล กระทำที่ว่างด้วยเทวานุภาพ เสด็จไปเบื้องหน้า กล่าวคุณของพระศาสดา ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า มีวรรณะงามดุจลิ่มทองสิงคี ผู้ทรงฝึกแล้วทรงหลุดพ้นแล้วเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ พร้อมกับพระปุราณชดินผู้ฝึกตนได้แล้วผู้หลุดพ้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้ามีวรรณะงามดุจลิ่มทองสิงคี ผู้หลุดพ้นแล้วทรงข้ามได้แล้วเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ พร้อมกับปุราณชดินผู้พ้นแล้วผู้ข้ามได้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้ามีวรรณะงามดุจลิ่มทองสิงคีผู้สงบแล้วทรงสงบแล้วเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ พร้อมกับพระปุราณชดินผู้สงบแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีพระธรรมเครื่องอยู่สิบ มีพระกำลังสิบทรงรู้แจ้งธรรมสิบ ประกอบด้วยพระคุณสิบ มีบริวารหนึ่งพัน เสด็จเข้ากรุงราชคฤห์แล้วดังนี้ในการนั้นมหาชน เห็นความสง่าแห่งรูปของมานพน้อยแล้วคิดว่า มานพน้อยผู้นี้มีรูปงามยิ่งหนอก็พวกเราไม่เคยเห็นเลยจึงกล่าวว่า มานพน้อยผู้นี้มาจากไหน หรือว่า มานพน้อยผู้นี้เป็นของใคร มานพได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวคาถาว่า พระสุคตเจ้าพระองค์ใด ทรงเป็นปราชญ์ทรงฝึกพระองค์ได้ในที่ทั้งปวงบริสุทธิ์ไม่มีบุคคลเปรียบปานเป็นพระอรหันต์ในโลก เราเป็นคนรับใช้ของพระสุคตเจ้าพระองค์นั้นดังนี้ พระศาสดาเสด็จดำเนินตามทางซึ่งมีช่องว่างที่ท้าวสักกะกระทำไว้อันภิกษุหนึ่งพันแวดล้อมเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ พระราชาถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันจักไม่อาจอยู่โดยเว้นพระรัตนตรัยหม่อมฉันจักมายังสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าในเวลาบ้างไม่ใช่เวลาบ้าง ก็อุทยานชื่อว่าลัทธิวันไกลเกินไป แต่ อุทยานชื่อว่าเวฬุวันของหม่อมฉันแห่งนี้ ไม่ไกลเกินไป ไม่ไกลเกินไป สมบูรณ์ด้วยการไปและการมา เป็นเสนาสนะสมควรแก่พระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอุทยานเวรุวันของหม่อมฉันนี้เถิด แล้วทรงเอาพระสุวรรณพิงคาร ตักน้ำอันมีสีดังแก้วมณี อบด้วยดอกไม้หอม เมื่อจะทรงบริจาคพระเวรุวันอุทยาน จึงทรงหลั่งน้ำให้ตกลงบนพระหัตถ์ของพระทศพล เมื่อทรงรับพระเวรุวันอุทยานนั้น นั้นแล มหาปัตภีได้หวั่นไหว ซึ่งมีอันให้รู้ว่า มูลรากของพระพุทธศาสนาได้หยั่งลงแล้ว ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจโดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ